สวัสดีค่ะ พบกับ Tida Channel เช่นเคยวันนี้มารายงานราคาข้าวประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะคะ ข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ซึ่งเป็นราคาข้าวล่าสุดค่ะ หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรสายด่วน 1569 ได้เลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามกด subscribe Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไปรับชมรับฟังกันเลย เริ่มที่ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 6364 จังหวัดสุรินทร์ ราคาอยู่ที่ 11,500 ถึง 12,300 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมา 12,000 บาท ถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี 11,400 ถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ 11,300 ถึง 13,000 บาทต่อตัน มาดูที่ราคาข้าวเปลือกเจ้านาปีปี 63 จังหวัดนครสวรรค์ 9,100 ถึง 9,300 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร 9,000 ถึง 9,300 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก 9,400 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 9,500 ถึง 9,600 บาทต่อตันจ้ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อ 1 ตัน ต่อกันที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี 6364 จังหวัดชัยนาท 9,700 ถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 1,800 ถึง 11,100 บาทต่อตันจ้ะ จังหวัดอ่างทอง 9,900 ถึง 10,400 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6364 จังหวัดขอนแก่น 11,000 บาทถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร 1,800 ถึง 11,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี 14,000 ถึง 11,600 บาทต่อตันจ้า ข้าวสารนะคะ ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 เก่า 2,990 ถึง 3,000 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 ใหม่ 2,490 ถึง 2,500 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวขาว 100% ชั้น 2 ใหม่ 1,490 ถึง 1,500 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวขาว 5% ใหม่ 1,460 ถึง 1,470 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวเหนียว 10% เมล็ดยาวเก่า 2,210 ถึง 2,230 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวเหนียว 10% เมล็ดยาวใหม่ 2,230 ถึง 2,250 บาทต่อ 100 กิโลกรัม หมายเหตุราคาข้าวเปลือกความชื้นที่ 15% จ้า จบข่าวค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ปี 2564 คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย